สำหรับคนที่ใช้กล้อง เจ็ดสิบmai A แปดร้อย แล้วใช้สายบันทึกจอด ตั้งค่าตามนี้เลย ดูนะครับ ตอนนี้ใส่สายบันทึกจอดลงไปแทนแล้วนะครับ เวลาเข้าเมนู เข้าเมนูนะครับ เมนูที่หนึ่งการตั้งค่าวิดีโอ เรากดเครื่องหมายถูกนะครับ ข้างบนที่เขียนว่าวิดีโอฉุกเฉิน อันนี้คือขณะขับ ถ้ามีการกระแทกนะครับ อันนี้ปรับไว้ low มันจะได้ล็อกไฟล์ได้น้อยๆหน่อย เพราะว่าถนนเราตกหลุมตกบ่อนะครับ ส่วนอันที่สองกับอันที่สามเนี่ย เป็นส่วนของการใช้สายบันทึกจอด เมื่อใส่สายบันทึกจอดไปแล้วมันจะใช้ได้นะครับ ตอนนี้ใส่ไปแล้ว ตอนจอดนะครับ ตัวนี้ การบันทึกวิดีโอเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอดก็คือ ตอนเราจอดอยู่เนี่ย ใครมากระแทกรถเราให้กล้องมัน record เลยนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ความไวสูงนะครับ ส่วนอันล่างระบบ Time Lapse อันนี้ถ่ายภาพตลอดเวลานะครับ หนึ่งวินาทีถ่ายหนึ่งภาพ เมื่อกล้องมันถ่ายภาพแล้วมันจะมา play เป็นวิดีโอให้เราดู เวลาที่เราดูย้อนหลังนะครับ ก็เปิดเอาไว้ก่อน แต่ถ้าไม่ใช้ Time Lapse เราปิดก็ได้ เพราะ Time Lapse จะทำให้กล้องทำงานหนักนะครับ ตอนนี้เปิดไว้ทั้งหมดนะ แล้วเราก็ back ออกนะครับ มีเปิดอยู่ทั้งสองโหมด เวลาเราดับเครื่อง ถ้าเราเปิด Time Lapse อยู่ มันจะโชว์ Time Lapse นะครับ แต่ถ้าเราปิด Time Lapse ไปแล้ว มันจะโชว์การบันทึกจอดปกติ อันนี้ผมเปิด Time Lapse เอาไว้ เดี๋ยวพอเราดับเครื่อง ดับเครื่องแล้ว กล้องก็จะฟ้องว่าเข้าสู่ Time Lapse นะครับ ขณะนี้กล้องทำงานอยู่นะครับ กล้องทำงานอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้แสดงผลให้เราเห็นเท่านั้นเอง พอเราเปิดขึ้นมาในไฟล์วิดีโอ Time Lapse ก็จะมีภาพอยู่ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี้นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อกล้องเข้ามาแล้ว เราสามารถเข้าไปตั้งค่าใน Setting ได้นะครับ พอเราเข้ามา Setting เราสามารถเลื่อนไปดูเรื่องของระบบการจอดรถได้ก็คือมีการจอดนี่ครับ การจอดเราตั้งไว้ที่ความไวสูงนะครับ ความไวสูง Time Lapse เรายังเปิดอยู่นะครับ เราก็เปิดเอาไว้ ถ้าเราจะปิดเราก็ปิดนะครับ Time Lapse จะทำงานให้จะทำให้กล้องทำงานหนักนะครับอ่าดังนั้นเรามีสองเมนูนะครับ เกิดขึ้นมาก็คือการจอดกับ Time Lapse สองเมนูนี้นะครับเดี๋ยวผม mark ให้ดูชัดๆว่าสองเมนูนี้นะครับสองเมนูนี้สองเมนูนี้จะโผล่ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเวลาเราดูย้อนหลังจะดูยังไงนะครับ พอเราเข้ามาดูย้อนหลังเข้าที่อัลบั้มนะครับ เริ่มแรกที่ลูกค้ามีนะครับ ก็จะใช้ได้ในช่องของปกติกับวิดีโอฉุกเฉิน ตรงนี้ด้านล่างนี้นี่ใส่สายบันทึกแล้วมันจะมีภาพถ่ายเข้ามานะครับ อ่ะ การจอดนะครับ การจอดอันนี้ เวลาจอดแล้วถ้ามีแรงสั่นสะเทือน กล้องมันจะ record ให้นะครับ อันนี้ผมทดสอบทำระบบให้มันมี นะครับ ว่ามันล็อกไฟล์ให้ไหม มันก็ล็อกไฟล์ให้ตามปกติแล้ว เพราะเราใช้สายบันทึกจอด นะครับ เดี๋ยวเรา back กลับ ทีนี้เรามาดู Time Lapse บ้าง Time Lapse ก็จะเป็น วิดีโอที่บันทึกภาพแบบเร็วๆนะครับ ตอนนี้มันไม่มีอะไรเคลื่อนไหวแหละ มันก็จะมองเห็นไม่ชัด เพราะว่ามันจะถ่ายภาพทุกๆหนึ่งวินาที ดูจากเวลาด้านล่างนะครับ เวลาด้านล่าง วิ่งเร็วจีเลยนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวลอง ไปใช้งานดูนะครับ อย่าลืมนะครับ การถ่ายภาพแบบ Time Lapse เนี่ย มันจะถ่ายทุกๆหนึ่งวินาทีถ่ายตลอดเวลา ลูกค้าไม่ได้ใช้ก็ปิดนะครับ ส่วนโหมดที่เขียนว่าการจอดเนี่ยให้เปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราใส่สายบันทึกจอดแล้วการจอดเมื่อมีอะไรมากระแทกรถกล้องมันจะทำงานทันที นะครับ